Tranetalk talk ความเย็นแบบเทรนเย็นใจไม่ทอดทิ้ง ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แอร์ปรับอุณหภูมิไม่ได้ส่งผลต่อการพักผ่อนอย่างแน่นอนค่ะ ว่าแต่เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง และมีวิธีการแก้ไขอย่างไร วันนี้มีคำตอบมาฝาก สาเหตุที่หนึ่งไม่ได้ตั้งโหมดการใช้งานที่ Cool Mode วิธีการแก้ไข กดปุ่มโหมดเพื่อเลือก Cool Mode จากนั้นจะสามารถกดปรับเพิ่มลดอุณหภูมิได้ตามปกติค่ะ แต่หากผู้ใช้งานตั้งค่า การใช้งานที่ Cool Mode ถูกต้องอยู่แล้ว แต่ยังไม่สามารถกดเปลี่ยนอุณหภูมิได้ อาจเกิดได้จากสาเหตุที่สองค่ะ ซึ่งสาเหตุที่สองเกิดจากปุ่มกดปรับอุณหภูมิขึ้นลงเสียนั่นเองค่ะ หรือระบบควบคุมแฟนคอยเสีย วิธีการแก้ไขค่ะ เปลี่ยนชุด control แฟนคอยใหม่กลับมาเจอกับสาระน่ารู้ดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ